นักวิชาการผวา ประกันรายได้ถ่วง เกษตรกรไทยล้าหลัง ขณะที่เกษตรกรเสียงแตก ชาวนาอยากให้ดันวาระแห่งชาติ คงอยู่ยาว ชาวสวนยางแฉ แผนเล่กับดักพ่อค้า ให้รัฐจ่ายบักโกรก ชี้ยังมีอีกมาก เกษตรกรตกขบวน กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกร และท่านผู้ชมทุกทุกท่าน พบกับอัปเดตข้อมูลข่าวสารกับกระผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวย ช่องข่าวของชาวเกษตรกันเป็นประจำครับ แต่ก่อนจะไปติดตามรับฟังข่าวสารนะครับ กระผมก็ขอฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่ง และช่วยแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับกระผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวยด้วยนะครับ มารับฟังข่าวสารกันเลยครับ โครงการประกันรายได้เกษตรกร เป็นนโยบายของพรรคประชาธิปัตย์พรรคร่วมรัฐบาล ได้ให้คำมั่นสัญญาไว้กับประชาชน ตั้งแต่ช่วงหาเสียงเลือกตั้ง และได้บรรจุเป็นนโยบายเร่งด่วนของรัฐบาล ในการจ่ายเงินชดเชยส่วนต่างของราคาพืชผลให้กับเกษตรกรในพืชห้าชนิด ซึ่งในปีที่หนึ่ง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสองทับหกสิบสาม มีผลการดำเนินงานดังนี้ หนึ่ง ยางพาราเกษตรกรที่ได้รับสิทธิ์ หนึ่งล้านสองแสนเจ็ดหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ ราย จ่ายชดเชยไป สองหมื่นสี่พันสี่สิบสองจุดสามหนึ่ง ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ เก้าสิบสามจุดหนึ่งสอง ของวงเงินงบประมาณที่ได้รับ สอง ข้าว เกษตรกรมีสิทธิ์ สี่จุดสามหนึ่ง ล้านราย วงเงิน สองหมื่นเก้าร้อยสี่สิบจุดแปดสี่ ล้านบาท โอนแล้ว หนึ่งล้านหนึ่งแสนสองพันสองร้อยห้าสิบ ราย จำนวนเงิน หนึ่งหมื่นเก้าพันสี่ร้อยสิบสามจุดหนึ่งสี่ ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ เก้าสิบสองจุดเจ็ดศูนย์ ของวงเงินที่ได้รับ สาม ปาล์มน้ำมัน จำนวนเกษตรกรที่มีสิทธิ์กว่า สามแสน ราย วงเงิน หนึ่งหมื่นสามพัน ล้านบาท โอนแล้ว สามแสนเจ็ดหมื่นแปดพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสาม ราย จำนวนเงิน เจ็ดพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ดจุดหกหนึ่ง ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ ห้าสิบห้าจุดสามเจ็ด ของวงเงิน ซึ่งมีกำหนดการจ่ายเงินงวดสุดท้าย ในวันที่ สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมา และกำลังรอเข้าที่ประชุมคณะรัฐมนตรี หรือครม.เพื่อพิจารณาอนุมัติเงินชดเชยส่วนต่างในปี สอง งวดที่หนึ่ง เดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สี่ มันสำปะหลัง เกษตรกรมีสิทธิ์ ห้าจุดสอง แสนราย วงเงิน เก้าพันแปดร้อยเก้าสิบจุดห้าเจ็ด ล้านบาท โอนแล้ว หกแสนแปดพันหกสิบเอ็ด ราย จำนวนเงิน เจ็ดพันหกร้อยแปดจุดแปดสอง ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ เจ็ดสิบหกจุดเก้าสาม ของวงเงินที่ได้รับ และ ห้า ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ เกษตรกรที่มีสิทธิ์ สี่จุดห้า แสนราย วงเงิน หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบสองจุดเจ็ดแปด ล้านบาท โอนแล้ว สามแสนแปดหมื่นหกพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า ราย จำนวนเงิน หนึ่งพันสามสิบเอ็ดจุดศูนย์หนึ่ง ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ หกสิบหกจุดสี่ศูนย์ ของวงเงินที่ได้รับ ขึ้นปีที่สอง รัฐจ่อจ่ายอ่วม ล่าสุดพืชทุกตัวได้เข้าสู่โครงการประกันรายได้ปีสอง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสามทับหกสิบสี่ เรียบร้อยแล้ว และอยู่ระหว่างการจ่ายเงินชดเชยส่วนต่าง ยกเว้นปาล์มน้ำมัน โดยแต่ละชนิดยึดกำหนดวันที่เกษตรกรเก็บเกี่ยวผลผลิต ห้ามเปลี่ยน ซึ่งจะต่างจากโครงการประกันรายได้ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ที่มีเกษตรกรแจ้งเปลี่ยนวันเก็บเกี่ยวจนเกิดความวุ่นวาย และต้องยกเลิกโครงการไป จากบทเรียนดังกล่าวทำให้มีการปรับรูปแบบใหม่ จนในที่สุดประกันรายได้เกษตรกรในปีที่หนึ่ง หรือปีแรกของรัฐบาลประยุทธ์ ได้รับคะแนนเต็มๆ เริ่มปีที่สอง โครงการเริ่มสะดุดจากราคาสินค้าเกษตรทุกชนิด มีการปรับตัวลดลงมา ทำให้รัฐบาลจำเป็นที่จะต้องของบประมาณเพิ่มเติม บวกกับเสียงความไม่พอใจอื้ออึงมากขึ้นเรื่อยๆ ในการจ่ายเงินชดเชยส่วนต่าง ทิศทางในอนาคตจะไปสู่จุดจบอย่างไร ฐานเศรษฐกิจสำรวจความพึงพอใจของเกษตรกร และมุมมองของนักวิชาการ เกี่ยวกับโครงการประกันรายได้เกษตรกร หากจะมีในปีที่สามเพื่อเป็นการบ้านให้กับรัฐบาลปัจจุบัน หรือรัฐบาลใหม่ ว่าจะดำเนินการต่อเนื่อง ยกเลิกหรือปรับเปลี่ยนรูปแบบใหม่ มุมมองของนายปราโมท เจริญศิลป์นายกสมาคมชาวนาและเกษตรกรไทยระบุว่า นโยบายประกันรายได้ชาวนาได้ประโยชน์มาก และมีความพอใจมาก อยากให้โครงการต่อเนื่องในระยะยาว โดยขอให้ผลักดันเป็นวาระแห่งชาติ ไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลไหน จะต้องเดินหน้าโครงการต่อเนื่อง เพราะเป็นการคุ้มครองความเสี่ยงด้านราคา หากมีประกันรายได้ปีสาม อยากให้รัฐบรรจุเพิ่มข้าว ชนิดพื้นนุ่ม อาทิ กขเจ็ดสิบเก้า กขสี่สิบสาม ในราคาประกันเท่ากับข้าวหอมปทุมธานีที่ตันละ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาท ส่วนนายเขศักดิ์สุดสวัสดิ์ เลขานุการเครือข่ายสถาบันเกษตรกรชาวสวนยางแห่งประเทศไทย และนายอุทัยสอนหลัก ทรัพย์กรรมการในคณะกรรมการนโยบายยางธรรมชาติวงเล็บกนยกล่าวว่าการประกันรายได้ไม่ตอบโจทย์เพราะพ่อค้าต้องการกดราคาเกษตรกร แล้วให้รัฐบาลจ่าย ยังมีเกษตรกรชาวสวนยางจำนวนมาก ที่ยังไม่เข้าถึงโครงการนี้ ดังนั้นสิ่งที่ชาวสวนอยากได้มากก็คือ อยากให้ยางมีราคาที่ดี ด้านมุมมองของนักวิชาการ รองศาสตราจารย์สมพร อิสวิลานนท์นักวิชาการอาวุโส สถาบันคลังสมองของชาติ ให้ความเห็นกับฐานเศรษฐกิจว่า นโยบายประกันรายได้ห้าพืช ใช้งบในแต่ละปี กว่าแสนล้านบาทชดเชยส่วนต่างบวกโครงการคู่ขนานในแต่ละพืช ส่วนตัวเดาว่ารัฐบาลคงหยุดไม่ได้ทันที แต่จะต้องมีโครงการ ที่จะออกมาควบคู่ เพื่อให้เกษตรกร มีการปรับเปลี่ยนเพราะวันนี้รัฐบาลยังย่ำอยู่กับที่ แบบให้เงินกินเปล่าไม่ได้สอนให้ชาวบ้านเรียนรู้ เปรียบเสมือนไม่ได้สอนให้ชาวบ้านเรียนรู้ที่จะจับปลา แต่เป็นการนำปลาไปแจกตลอดเวลา โครงการนี้ไม่สามารถที่จะทำได้แบบยั่งยืน จะต้องหาทางเปลี่ยน ผ่านไปให้ได้ ด้าน รองศาสตราจารย์ ดอกเตอร์นิพนธ์ พัวพงศกร นักวิชาการเกียรติคุณสถาบันวิจัยเพื่อการพัฒนาประเทศไทย ที ดี อาร์ ไอ และกรรมการในคณะกรรมการนโยบายบริหารข้าวแห่งชาติวงเล็บมวขกล่าวว่า ถึงจุดอ่อนโครงการประกันรายได้ที่เห็นได้ชัดคือ เกษตรกรจะแตกครัวเรือนเพื่อรับเงินชดเชย อาทิเช่นมีอยู่ห้าสิบไร่แตกเป็นสามครัวเรือนเป็นต้น กลายเป็นปัญหาใหญ่สู่ภาวะ การจ่ายเงินแบบประมาณของรัฐที่เพิ่มขึ้น นี่คือจุดที่จะต้องแก้ไขอย่างเร่งด่วน ครับนี่ก็เป็นอัปเดตข้อมูลข่าวสารนะครับ ที่ทางกระผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวยนำมาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรได้รับฟังกันนะครับ และถ้าหากกับผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวยทำผิดพลาดประการใดนะครับก็กราบขออภัย ขอกราบขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกๆท่านที่ติดตามรับชม สำหรับคลิปนี้กับผมก็ขอลาไปเพียงแค่นี้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ